แบบนี้จะจบกันได้ไหมหรือความหวังในการได้กองหน้าเบอร์ 9 คนใหม่ของลิเวอร์พูลจะลิบหลี่แน่นอนค่ะว่าในตลาดซัมเมอร์นี้แฟนลิเวอร์พูลอยากจะได้กองหน้าเบอร์ 9 หรือหมายเลข 9 คนใหม่ เข้ามาแทนที่ดาวินนูเญซที่อาจจะย้ายไปเล่นให้กับนาโปลี แต่ดูเหมือนว่าความหวังนี้มันอาจจะริบหรี่ลงค่ะ เพราะว่าทั้งสองสโมสร มีความเห็นในเรื่องของราคาที่แตกต่างกัน ตามรายงานของโรมาโน่ได้มีการบอกนะคะว่าตอนนี้ดีลของดาวินนูเญซกับนาโปลีไม่ได้มีความคืบหน้าไปมากกว่าเดิม เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลและก็นาโปลีมีความเห็นในเรื่องราคาที่แตกต่างกันลิเวอร์พูลตั้งราคาในดีลของดาวินนูเญซไว้ที่ 65-70 ล้านยูโร แต่ในขณะเดียวกัน ทางด้านของนาโปลีประเมินราคานูเญซถูกกว่านี้ถึง 2 เท่าตัว พอได้ฟังแบบนี้เรียกได้ว่าปวดใจเลยนะคะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลเดี๋ยวนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะคะยังมีการพูดคุยเจรจากันเรื่อยๆ แต่อย่างที่บอกค่ะว่า เดี๋ยวนี้มันไม่มีความคืบหน้าเลย แล้วก็นาโปลีกำลังที่จะมองหานักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ดาวินนูเญซก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลักอยู่ แต่เพียงแค่ว่าดีลมันไม่มีความคืบหน้าและทำให้นาโปลีอาจจะต้องมองหานักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่ดาวินนูเญซแล้วก็ถ้าหากว่าดีลนี้จบกันไม่ได้แฟนๆลิเวอร์พูลก็อาจจะช้ำใจนิดนึงนะคะการที่อยากจะปล่อยดาวินนูเญซออกจากทีมในเวลานี้ในราคา 65-70 ล้านยูโรเอาจริงๆนะเราในฐานะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเราก็บอกเลยว่ามันยากมากจริงดาวินนูเญซคือตอนนี้ฟอร์มมันไม่ได้เรียกขนาดนั้น ถ้าได้แบบ 40-50 ล้านปอนด์หรือ 40-50 ล้านยูโร เอาจริงก็ยังมองว่าเป็นดีลที่เก่งแล้วแหละนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ การจะปล่อยดาวินนูเญซออกในราคาสูงขนาดนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆจริงค่ะ ถึงแม้ว่าตัวนักเตะอยากจะย้ายประทับใจกับการคุยแผนงานกับ คอนเต้ยังไงก็ตามแต่ใช้มันเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าจะปล่อยออกในราคานี้สองนักข่าวดังอย่างคริสเตียนฟอล์กแห่งบิลและเพเทนเบิร์กจาก Sky Sport เยอรมันได้มีการประสานเสียงกัน ว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกอยากจะได้หลุยส์ดิอาซปีกซ้ายของลิเวอร์พูลไปร่วมทีม ซึ่งพวกเขาวางหลุยส์ดิอาซไว้เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในตลาดรอบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้มีการเตรียมเปิดยื่นเจรจาและสัญญาของหลุยส์ดิอาซ จะมีอยู่อีกถึง 2 ปี แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆนะคะ เนื่องจากว่าหลุยส์ดิอาซอาจจะได้รับข้อเสนอที่ไม่ตรงกับที่เขาต้องการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลุยส์ดิอาซมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาให้ความสนใจ อาร์นาเซอร์พร้อมทุ่มงบทุ่มเงินให้เจ้าตัวไปเล่นที่โปรลีกซาอุดิอาระเบียแต่นักเตะก็ยังไม่ได้ความสนใจนะคะเพราะว่าอยากจะเล่นในยุโรปอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งทีมที่มาให้สนใจแบบล่าสุดเลยนะคะ นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิคซึ่งไม่รู้นะคะว่าบาเยิร์นมิวนิคมาพร้อมกับข้อเสนอที่มันเร้าใจแล้วก็พร้อมจ่ายหรือเปล่าถ้าหากว่าอยากจะได้หลุยส์ดิอาซไปอยู่ในทีม แต่แน่นอนค่ะว่าบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในทีมที่คุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเคยพูดถึงนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนมีเขาเรียกความฝันอยากจะไปเล่นที่บาร์เซโลนาแต่อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้บาร์เซโลนาคือติดปัญหาเรื่องของการเงินก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะดึงหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีมได้ และอีกหนึ่งสิ่งในการที่จะย้ายนะคะ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้มี plan ที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมเช่นกันแผนที่ลิเวอร์พูลมีคือการต่อสัญญา แต่สัญญานั้นมันอาจจะยังไม่ถูกจริตของนักเตะนะคะ ข้อเสนออยากจะยังไม่ลงตัวก็เลยทำให้ดีลมันไม่จบสักทีค่ะ